สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่ายำสองมะเขือย่างหมูสับกุ้งสดกันเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างนี่นะคะ กุ้งค่ะ กุ้งอ่าล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เอาหัวออก เอาหางออกผ่าหลัง แล้วก็เป็นหมูสับนะคะ นี่พลอยซื้อมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ เพราะหมูบางทีเขาบดมาจากตลาดไม่สะอาดนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีหอมแดง หอมไทยแดงนะคะพริกขี้หนูสวนพริกจินดาแดง ต้นหอมผักชี น้ำมะนาว น้ำปลา ผงปรุงรสนิดหน่อยไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เผื่อน้องๆมือใหม่ทำตามจะได้อร่อยนี่นะคะ น้ำเชื่อม น้ำตาลมะพร้าวเชื่อมนะคะเนี่ยพลอยก็จะเชื่อมใส่ไว้เป็นขวดอย่างเงี้ยค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ทานได้นานนะคะสำหรับสำหรับน้ำยำ ส่วนน้ำมะนาวพลอยก็จะบีบคั้นเก็บไว้นะคะ ใส่ในช่องฟรีซเวลาใช้จะได้ใช้ง่าย ๆ ตอนมะนาวแพงอะค่ะ เราสามารถเก็บไว้ แล้วก็นี่นะคะอ่าเราตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยพอค่ะไม่ต้องเยอะเราก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะพอนี่นะคะเขาเดือดนะคะ แล้วก็คนไปมาสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วเราก็ อ่าแล้วเราค่อยใส่กุ้งลงไป เราไม่ต้องให้เขาสุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องต้มกุ้งลงไปอีก อันนี้นะคะ กุ้งใส่ลงไปเลย ตัวใสขาวจั๊วเลยค่ะเหมือนเดิม นี่นะคะก็คนไปมาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะคายน้ำออกมาอีก เดี๋ยวเรารินน้ำออกทิ้งไป เหลือแค่นิดหน่อยพอค่ะ ประมาณครึ่งทัพพีอยู่ในหม้อเพื่อเอาไว้ทำน้ำยำนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมีน้ำอย่างนี้เราก็ถือออกไปก่อน เราไม่ต้องไม่ต้องเอาน้ำไว้นะคะ เพราะเราจะใช้หม้อนี้สำหรับยำเลยในระหว่างนี้นะคะพลอยก็ย่างมะเขือไปด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาในระหว่างรอมะเขือย่างอยู่ในเตานะคะ เราก็ทำน้ำยำกันเลยค่ะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ หอมแดงพริกขี้หนูพริกจินดาแดง น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำเชื่อม ผงปรุงรสนิดหน่อย อันนี้นะคะพลอยบอกผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ และนี่นะคะ น้ำยำนะคะพลอยพลอยบอกไว้เลยนะคะ ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งอย่างนี้เลยค่ะ น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อมสองช้อนโต๊ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เยอะน้อยนะคะ สัดส่วนเท่าๆกันค่ะ ใส่หอมผักชีลงไปเลยค่ะพลอยใส่น้ำตาลแดงนิดนึงนะคะ ช่วยเพิ่มรสให้เขาดูแบบชูในความหวานขึ้นนิดเดียวค่ะไปปลายช้อน แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเราคนให้เข้ากันในระหว่างนี้เราก็สามารถชิมได้นะคะเราสัดส่วนเท่าๆกันแล้ว แล้วเราก็ลองชิมดูก่อน เพราะว่าบางคนชอบเปรี้ยวนำหวานนำอะไรอย่างเงี้ยรสที่เราชอบเลยค่ะ แต่ว่าสัดส่วนเราเท่าๆกันก่อนเนาะ แล้วเราถ้าเกิดเราอยากให้เขาสีสวยนิดนึงน่าทานเราใส่น้ำพริกเผาไปได้นิดหน่อยค่ะ น้ำพริกเผาของพลอยอาจจะอันนี้อยู่ในตู้เย็นนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ สามารถคนไปได้เลย เพราะเดี๋ยวเขาก็จะละลายค่ะ เราก็คนน้ำยำของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วรอไว้นี่นะคะมะเขือย่างเราก็ตัดเขาเป็นชิ้น แล้วก็ใส่เครื่องหม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะคะ ทั้งมะเขือยาวมะเขือเปราะนะคะ ใช้ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศา สามสิบนาทีไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรนะคะ เขาสุกทั่วถึงเลยค่ะพลอยทำมาแล้ว นี่นะคะ เราลองทับใช้ช้อนหรือทัพพีกดดูก็ได้ค่ะ เขาก็จะนุ่มอย่างนี้เอาออกมาพักไว้เลยค่ะ ไม่ต้องให้เย็นมากนะคะ เย็นมากเดี๋ยวแกะไม่ออกร้อนมากเราก็ถือไม่ได้ ต้องอุ่นๆนิดนึงอะค่ะ เราก็มาเริ่มลอกกันเลยนี่นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ลอกเปลือกเขาเลยค่ะ อ่า ถ้าเราใช้มือไม่ได้ อ่า ดึงไม่ออกเราก็ใช้มีดช่วยได้ค่ะ เพราะว่าตรงที่เราตัดนะคะ เขาอาจจะโดนความร้อนก็จะหดลงไป อาจจะลอกยากเราก็ใช้ปลายมีดนะคะ ค่อยๆลอกเขาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นท่อนๆออกมาอย่างนี้เลยค่ะ คือพลอยใช้ทั้งสองมะเขือนะคะ เพราะว่ามะเขือเขาก็จะมีความหวานคล้ายๆกันนะคะ แต่มะเขือยาวเขาก็จะนุ่มหน่อย มะเขือเปราะเขาก็จะมีความหนึบกว่าหน่อย แต่ความหวานก็อร่อยเหมือนกัน เห็นไหมคะ ทำไมพลอยไม่เอาคั่วออก เราใช้คั่ว อ่า เวลานั้นเราหยิบสามารถถือได้ค่ะ แล้วเราก็ลอกง่ายเห็นไหมคะ เพราะยังไงเราก็ตัดจุกเขาทิ้งอยู่แล้ว ไม่ได้ใช้ แต่ว่าเราเก็บไว้ก่อนตอนแรกเพื่อที่ว่าเราปอกง่ายเห็นไหมคะ ได้หน้าตานี้เลยค่ะ สวยไหมคะ นี่นะคะ หวานด้วยนะคะ พลอยทำเมนูนี้ทุกครั้งคิดถึงพ่อทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่าพ่อพลอยเป็นคนชอบมะเขือเผามากนี่นะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ แต่ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความนุ่ม นี่ค่ะ สวยไหมคะ น้ำยำเราก็ตักใส่ถ้วยมาแล้ว ส่วนมะเขือเราก็เรียงใส่จานเรียบร้อย โรยต้นหอมผักชีนิดหน่อย เวลาทานเราก็สามารถหยิบมาทานทีละชิ้นได้เลย หลายชิ้นก็ได้นะคะ แต่พลอยไม่ราดไป เพราะว่าเผื่อเราทานไม่หมดเราสามารถทานมื้ออื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ ตักมาราดจะดีกว่า เพราะถ้าราดลงไปแล้วมันอาจจะเสียได้ เพราะว่ามันมีน้ำยำ มีน้ำของมะเขือย่างนะคะ นี่นะคะ เราจะทานเป็นกับ อ่า เหมือนยำเล่นๆก็ได้ หรือทานกับข้าวก็ได้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆทำตามนะคะ อ่า มะเขือ มะเขือเปราะเนี่ยค่ะ เห็นยังไม่มีใครทำ แต่ว่าพลอยลองทำดูมันอร่อย อร่อยมากๆค่ะ สู้มะเขือยาวได้เลย พลอยขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามพลอย พลอยตั้งใจทำคลิปทุกครั้งให้ทุกคนดูนะคะ คนที่ไม่ทำอาหารไม่เป็นก็สามารถทำตามได้ พลอยขอขอบคุณมากทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามคลิปพลอย ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตาม ให้พลอยด้วยนะคะ พลอยมีช่องสีแดงด้วยนะคะ ฝากไปกดตามให้พลอยให้หน่อยนะคะ พลอยขอบคุณมากๆอีกครั้งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย